แก้วเจ้าจอมค่ะ ตอนแรกเขา มีแต่ใบแก่ๆนะคะ ตอนหลังก็รดน้ำเขา จากใบแก่เขาก็กลายเป็นใบอ่อนขึ้นมางอกขึ้นมา หลายกิ่งเลยค่ะ แล้วทีนี้ เขาก็มีตุ่มๆตา คาดว่า ภายใน ปีนี้อาจจะได้ชมดอกของเขาก็ได้นะคะ ดอกก็สีม่วงๆเป็นช่อๆค่ะ เขาจะมีตุ่มตรงยอด อาจจะกลายเป็นดอกก็ได้ ก็อยากให้เขาเป็นดอกจะได้ ถ่ายรูปไปให้ดูกันนะคะ